ใหม่ เปิดสาขาใหม่ เครื่องสำอางโพลา เปิดสาขาใหม่ ที่ห้างทาวน์สแควร์ชั้น 2 โพลา เครื่องสำอางที่ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณ ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน ดูมีชีวิตชีวา โพลา บริษัทเครื่องสำอางระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่น ยังเปิดโอกาสให้ทุกท่านมาร่วมเป็นหนึ่งในธุรกิจของเรา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจโพลา คุณจะมีโอกาสเป็นมืออาชีพทางด้านความงาม บริษัทจะส่งเสริมทักษะด้านงานขายให้คุณฟรี โดยไม่มีข้อผูกมัด และไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น ฉลองเปิดตัวสาขาจตุจักร มอบส่วนลดพิเศษมากมาย ณ โพลาช็อป ห้างทาวน์สแควร์ชั้น 2 ตลาดนัดจตุจักร เร็วๆ นี้ เครื่องสำอางโพลา จัดจำหน่ายโดยคุณจ๋าโพลา โทร 081-343-5732 หรือดูรายละเอียดได้ที่ www.pola.co.th